ไปมาเลยรถเก๋งโตโยต้าคันเก่าเลี้ยวเข้าปั๊มแล้ว
ข้างหน้าปล่อยมาเลย
ออกแบบ
นะครับนั่งตัวตรงนะครับ
ข้างหน้าจะปล่อยเรื่อยๆนะครับหยุดเมื่อไหร่บอก
ปล่อยมาเลย
นี่ยังหนา
สอง สองสอง ไม่เยอะเท่าไหร่ความยาวประมาณ100 เมตร
โตโยต้าวีโก้4ประตูคันสุดท้ายทิ้งระยะ
ดอกไม้บูชา
กระบะ4577ระยองคันสุดท้ายลงไปแล้วครับนอกนั้นติดแล้ว
ตอนนี้หลวงตายังอยู่ในเขตพื้นที่ หนองศาลาอยู่นะครับ หลวงตามุ่งหน้า อำเภอโนนสังนะครับ สวัสดีครับ
ลงไปมาเลยนะครับ
ครับข้างหลังปล่อยไปแล้ว
ยังอยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองศาลาอยู่นะครับ สาธุครับคุณพี่ครับสาธุครับ ขอภายในเครื่องโทรศัพท์สั่นด้วยนะครับเนื่องจาก เดินนะครับโทรศัพท์สั่นนิดเนาะเล็กน้อยนะครับ วันนี้อากาศไม่ร้อน หลวงตาอาจจะเดินเร็วนะครับวันนี้อากาศไม่ร้อน ยังครับตอนนี้อยู่บ้านหนองศาลาอยู่ครับ ตอนนี้อยู่บ้านหนองศาลาอยู่นะครับ
กระบะอีซูซุสีบอลทองครับป้ายทะเบียน5296หนองบัวลำภู
ให้เล็กน้อยไหมนะ สาธุครับคุณพี่ครับสาธุครับ ให้กว่า บ้านหนองซาลาเราไปบ้านใดต่อ พ่อครับ พ่อครับ ทำมาเดี๋ยว
ข้างหน้ารถเยอะไหมปล่อยมาเลย
บ้านหนองซาลาเหรอเขาบ้านใดต่อ
ไปคันหนึ่งข้างหลังรถเก๋งโตโยต้าเก่า
พ่อครับ พ่อครับ จากบ้านหนองซาลาเราไปบ้านอย่างต่อครับ
ไปเรื่อยๆเลยข้างหน้า
โศกันเหลือง โศกันเหลืองมาครับ
โศกันเหลืองโศกันเหลือง
บ้านต่อไปเป็นบ้านโศกันเหลืองนะครับ
ล็อกไว้เลยต้อง
ออกจากหนองศาลาแล้วจะเข้าบ้านโศก้านเหลืองต่อเลยนะฮะ
ข้างหน้าปล่อยไปแล้วเด้อ
อ๋อแก้ไขครับเป็นโนนสูงครับโนนสูงครับ แก้ไขครับโนนสูงครับ ที่หนองศาลาไม่มีฝนนะครับที่หนองศาลาไม่มีฝนครับ ขออภัยนะครับที่พูดผิดเมื่อกี้ บ้านต่อไปเป็นบ้านโนนสูงครับ ครึ้มมากเลยครับ ฟ้าครึ้มมืดมากเลยครับ เหมือนฝนจะตกอีกนะครับวันนี้ ปิดแมสแล้วนั่งลง ใช่ครับ เมื่อกี้ท่านพักฉันน้ำนะครับ
เดินหน้าเดินหน้าบอกรถเก๋งเดินหน้าหน่อย ปล่อยแล้วนะครับ ข้างหลังยาวนะครับข้างหลังยาวผมปล่อยไปเรื่อยๆแล้ว
ฝากให้เลย บ่เกินเที่ยง เที่ยงเดียว
แจ้งข้างหน้านะครับ ข้างหลังยาวนะครับ ข้างหลังยาวเดี๋ยวข้างหลังปล่อยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
มาเลยมาเลยข้างหน้าล็อกไว้แล้ว
ครับผมข้างหลังไปขึ้นมาเลยนะครับ ข้างหน้าล็อกไว้ให้เรียบร้อยครับ
ครับ
ประมาณ100 เมตรหลวงตาจะถึงที่บล็อกไว้เด้อเผื่อรถฝั่งนี้ไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาไม่หมด
ครับ คันสุดท้ายเก๋งฮอนด้า ป้ายทะเบียนสกลนคร
28
อยู่ในเขตบ้านหนองสลาอยู่นะครับ หลวงตามุ่งหน้าที่อำเภอโนนสังนะครับ แต่อีกไกลเลยครับกว่าจะถึงอำเภอโนนสัง มุ่งหน้าเส้นทางโนนสังนะครับ ตอนนี้หลวงตายังอยู่เขตบ้านหนองสลาอยู่นะครับ
ปล่อยมาเลยพี่เอปล่อยมาเลย
มันนี่1จากมันนี่15
ถ้าไปเรื่อยๆแล้วนะครับ
สองเพื่อน
เท่าไหร่ให้แจ้ง
สองเพื่อน เคลื่อนไปอีกเคลื่อนไปอีก
สาธุครับคุณพี่ครับสาธุครับสาธุครับตอนนี้หลวงตายังอยู่ ในเขตพื้นที่ ของบ้านหนองศาลาอยู่นะครับ
แจ้งในข่ายครับแจ้งในข่ายช่วงนี้หัวขบวนว23บ้านกุดเต่าว23บ้านกุดเต่า ว22ทางเข้าวัดป่าอำมพาน
สาธุครับคุณพี่ครับสาธุครับคุณพี่ครับ
ท้ายขบวนรถเยอะหรือยัง
ยังเปลี่ยนยัง
ไปเลยครับไปเลยครับ
ครับ คันนี้ ฟอร์ดคันสุดท้ายสีเทา
แจ้งในขบวนครับช่วงนี้หลวงตาว22หน้าร้านนานาผ้าไทย หลวงตาว22หน้าร้านนานาผ้าไทย
เยี่ยมเยี่ยมอันนี้นะ สาธุครับคุณพี่ครับสาธุครับคุณพี่ครับ สาธุครับคุณพี่ครับสาธุครับ
ท้ายอะไร
นิสสันนาวเอ้ยฟอร์ดเรนเจอร์สีเทา
ฟอร์ดจอดข้างทางไปแล้วครับ
งั้นปิดเลยเดี๋ยวข้างหลังปล่อย
ปิดแล้วปิดนานแล้ว
นั่งตัวตรงครับนั่งตัวตรงครับ พนมมือครับนั่งตัวตรงครับ
ไอ้เยี่ยม อยู่ข้างหลังเอาของ แจกของ
ท้ายโตโยต้าวีโก้สีดำ
นี่ครับหลวงตาถึงบ้านกุดเตา ตำบลนามะเฟืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ ถึงบ้านกุดเต่าแล้วนะครับ นมนม นม
ข้างหน้าปล่อยมาเลยนะครับเสร็จวีโก้แล้วปล่อยเลย
คุณหมอ
มีคนแชมป์ถูกต้อง
เอาไหมเอาไหมเอาน้ำเขาไหมเขายืนในเรานะ นมนมนม
ข้างหน้าจะไปเรื่อยๆนะครับขบวนยาวอยู่ครับขบวนรถ
ทราบปล่อยมาเลย
ดอกไม้ไว้เก็บบูชานะครับดอกไม้
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอนมคนท้องลูก ครับประธานด้วย ต้องทำผู้ใดครับนี่ ไม่ได้ โอ้ผมไม่กินผมไทย
สาธุครับสาธุครับ สาธุครับคุณพี่ครับสาธุครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปล่อยมาเลย
ท้ายอิซูซุ 4740ปล่อยไปได้อีกไหมเนี่ย
ปล่อยพ่วงมาเลยปล่อยมาเลยปล่อยยาวมาเลยข้างหลังผมบล็อกไว้แล้ว
ครับมันจะมีพ่วงต่อท้ายอีกคันหนึ่งคันสุดท้าย
ทราบ
สาธุครับคุณพี่ครับสาธุครับ
เป็นน้ำมนต์ก็ได้นะครับน้ำพอแล้ว
ถวายระวังเลยครับถวายระวังเลย ต้องมีไหลมาเรื่อยๆด้วยต้องบอกไว้ก่อน
น้ำวางไว้เลยครับ เก็บเอาเยี่ยม ดอกไม้เอาไปไหว้พระที่บ้านเลยนะครับ
ที่บ้านเลยน้ำวางไว้
นมเอาให้น้องเลยนะครับ
ร่มให้ร้ายได้ ครับวางไว้ เอามาร่มทิม
น้ำวางไว้เลยนะครับน้ำวางไว้เลยครับ แอดน่าจะตามหลวงตาไปสุดเขตของอำเภอเมืองหนองบัวเลยนะครับ สุดเขตของอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับ
กระบะไปคันสุดท้ายเลย กระบะตอนเดียว ไม่เห็นว่ามันเป็นรุ่นไหน
สาธุครับตอนนี้ถึงบ้านกุดเต่าครับ ยังครับ อีกนานเลยครับ ต้องรออีกนานนะฮะ
เลขจะไปข้างหลังแล้วข้างหลังเริ่มยาว
ปิดแล้วปิดแล้ว
เอาให้น้องนะครับ
ครับสาธุครับคุณพี่ครับสาธุครับ
ขออนุญาตรถนำนอนถัง
นมให้น้องเลยนะครับ
แบ่งกันเลยครับน้ำวางเลย
วางเลยครับวางเลย
นำนอนถังครับ
ดอกไม้เอากลับไปบูชาครับดอกไม้
รถนำมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้านหน้าหรือไม่ครับที่คอยแจกแมสประชาชน
หลวงตาถึงบ้านกุดเต่าของอำเภอเมืองหนองบัวลำพูอยู่นะครับ
สองคนกำลังเดิน
ยังไม่ถึงขอนแก่นนะฮะ
ตามหลังรถแดงอยู่
พี่เอสอบถามหน่อยพี่แมสใกล้จะหมดหรือยัง ใกล้แล้วเปลี่ยน
เหลือประมาณ20 ผืน 92แบบเหรียญสักครู่เดี๋ยว
ดอกไม้จะเป็นบูชาครับดอกไม้
2 แสน
เอานมให้น้องนะ
สำหรับใคร แจกนะครับ เบิกได้ที่รถเหลืองเลยนะครับ
ข้างหน้าปิดไว้ก่อนนะครับข้างหลังยังไม่สุดเลย
ดอกไม้เอาไป
เคลื่อนที่เร็ว1 คันครับมารับแม็กที่รถเหลืองไปส่งข้างหน้าเลยครับ
พี่เอกำลังไปค่ะ
ถึงบ้านกุดเต่าครับกุดเต่าครับบ้านกุดเต่าครับ
วีโก้สีขาวถูกต้องไหม
มารับที่ผมหน่อยพี่มาเลย
ทราบ
คุณฝน
2
เหลืองมานะศาลาเหลืองเนี่ยมาประมาณ600 เมตรซ้ายมือ ครับที่ขึ้นมา
28ค่ะ
แจ้งนะครับหลวงช่วงนี้หลวงตาว22เขตบ้าน
สาธุครับ
ข้างหน้าปล่อยมาเลย ครับ
วีโก้สีขาวถูกต้องคันสุดท้าย
ถูกปล่อยมาเลยข้างหน้า
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้หลวงตาอยู่ บ้านกุดเต่านะครับ บ้านกุดเต่า หลวงตามุ่งหน้าอำเภอโนนสังครับ
ทะเบียนด้วยเด้อรอบหน้ามันไม่รู้ขาวไหนไหม มันมีรถสวนขึ้นมา2-3 คันแล้วเนี่ย
ครับ